สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ฝนตกน้ำคลองน้ำป่ามาเนาะจ้ะ น้ำแดงมาเยอะแยะเลยน้ำเต็มคลองเลย มาจนล้นเข้าสวน จนน้ำลดแล้ว เด็กเลี้ยงวัวจะไปเอาวัวเข้าคอก แม่ว่าน่าสิมาได้อยู่มั้งมาได้อยู่ดอกมันลดหลายแล้วน้ำ ทีละสัตว์มาพี่ละระวังนะถือโทรศัพท์นะข้ามน้ำนะ น้ำแห้งด้วยเด้อหำอย่าประมาทเด้อ โทรศัพท์ระวังโทรศัพท์เปียก ถุงยางก็บ่เอาห่อ
สูงประมาณร้อยแปดสิบห้าด้วยนี่
ร้อย
เครื่องเครื่องตัว
ร้อยแปดสิบห้าบ่
ประมาณร้อยแปดสิบกว่า เห็นปะเครื่องตัวอ่ะ
มาได้อยู่ดอกแม่ว่ามาได้อยู่บ่เป็นหยังดอก ปู่ตาเพิ่นให้ตลอดปลอดภัย
ปกติน้ำมันสิน้อยกว่านี้น้อยนึงนี่ใกล้ปกติแล้วนี่
เออแต่ว่ามันยังขุ่นสีมันยังขุ่นอยู่
เห็นว่าน้ำไหลพัดหนีมานี่
ฮะ มาแห้งเติบไหลเข้าสวนเฮาหมดอ่ะ ไปไปไล่ลงมา ไปไล่ลงมา ปุ่นง้อยทั้งเขาปุ่นพี่น้องพูดทั้งเขานี่ก็เวลาห้าโมงกว่าละสี่หกโมงแลงแล้ว พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าแล้ว ปุ่นแสงพระอาทิตย์ลำไรอยู่ปุ่น ลำบากอยู่พี่น้องเลยเลี้ยงงัวอยู่ภาคใต้ ลำบากคักอยู่ รอลุ้นวัวลงมามันจะมาได้ไหมลูกวัวลูกเล็กเด็กแดง ย่านงัวตัวหนึ่งไปออกลูกทั้งเขาติล่ะ ย่านอยู่ ย่านออกอยู่แต่แท้ละมื้อนี้ มื้อเช้านี่ หีมันเบ้คักแล้ว มันมีอาการคักแล้ว น้ำหมุนแห้งเป็นตาย้านพี่น้อง รอให้งัวลงมาเดี๋ยวงัวก็ลงมา เดี๋ยวเดี๋ยววัวก็ลงมา <laughs> คนแซงให้กล้องตกน้ำก็มี <laughs> สิมาแซงให้กล้องตกน้ำจังได๋ <laughs> กล้องตกน้ำก็จบซะแล้วเนาะ <laughs> งัวลงมาแล้วตื่นเจ้าของเห็นคนมานั่งท่า ตื่นเจ้าของย่าน ไปตลอดปลอดภัยไปไปข้ามไป ไปเลยไปเลยเขาคอกคอกคอกไป ไปลูกไปไป คอกไป ไปเลยไปไป ไปเลยเก่งเก่งเก่ง ไป เก่งเก่งไปแล้ว ยังซุ่มหนึ่งบ่ทันมา หนึ่งสองสามสี่ มาแล้วมามามาเออตลอดปลอดภัยให้บ้านให้คลอดบ้านออก ออกกับว่าออกอยู่คอกหัวลูกจะมาออกอยู่กลางป่ากลางน้ำไปไปคอกไปไป มาให้จังไหนมันจะหามมันฟังหรือ บุกจะเฝ้ามาลูกจะเฝ้ามา หยุดก่อนหยุดก่อนงัวน้อยงัวน้อยหยุดก่อน งัวน้อยมันสิไปน้ำน้ำ งัวน้อยสิไปน้ำน้ำจะเฝ้ามาบุกยืนอยู่หันละ ตกน้ำน้ำแต่แท้งัวน้อยตั้งงัวใหญ่ยังซ้ำนี่ เก่งเก่งไปไปพุ่งไป ไปตลอดปลอดภัยไป ไปเลยพุ่งเลย พุ่งเลย ไปอีน้อยไปไปคนเก่งไป ไปเลยไปเลย ไปไป ไปโอ้ยโอ้ยลงมาอยู่ซอยบุกมาเลยบัดนี้มา บุกมา มาเลย มาเร็ว โอ้ยหัวหน่อยกูไปน้ำน้ำระบาดเนี่ย พูดแล้วพูดแล้วคอดพูดแล้วอีกอะ ไปแล้ว ใจเย็นก่อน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 ปุ่นสองตัวหนึ่ง ขับมาที่หลังหมูมึงอะไปน้ำน้ำบ่ สองตัวนี่เกี้ยงขามมาได้นี่ สรุปข้ามได้หมดทุกตัวเด้อพี่น้องข้ามได้หมดตลอดปลอดภัย จะไปปิดเดี๋ยวนี้แหละครับ
ครับ เปียกน้ำน้อยนึงไม่ยังครับ
หมอเขาคอกตลอดปลอดภัยเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย